แล้วว่าห้ามบ่เล่น คิงอยากเล่นก็เล่นคนเดียวคิงเป๊อะ
เออ ต๋ามใจ๋ โอเค
เออ ห้ามบ่เล่น
แล้วแต่ ลุงชัย
หยัง
ไหนบอกผมว่าบ่เล่นอย่า
โอ้ มันน่าเล่นบ่ะ สระเนี่ย
เออ ถอดเกิบ ถอดเกิบก่อน ถอดเกิบก่อน ระวังเดี๋ยวมันจะปิ้นคว่ำปิ้นหงายนะ
จืด โอ้ยเซม แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเนี่ย
มาลุงชัย มาดูเลยครับ นี่ สระน้ำ
ไหน นี่มันซื้อตี้ไหนมา
อ๋อ ผมสั่งมาย่ะ จากอินเทอร์เน็ต มาเลย อ่ะ นั่งนี่ นั่งไหน นั่งก้อมบ่
เออ นั่งเนี่ย
โอ้ ไปนั่งอย่างลูกมัน มาผ่อเลย จื๊บ จื๊บ เอามาผ่อเลยเน่อ มาผ่อพร้อมๆ กั๋น แฮงดีอ่ะ ลุงชัย แฮงดีอยู่อ่ะ โอ้โธ่ ผ่อ อึ๊บ ใหญ่ขนาดเน่อ อันนี้น่าจะ 3 เมตรตี้ผมสั่งนะ โอ้ จับเจิงพอดี นี่ หัวเป่ามีสองอัน จ้วยกั๋นเป่า สองอัน นี่นะ ต้องตึงนะ ตึงนะ โอเค ลากไป โอ้โธ่ อันนี้นี่ เฮานอนจิบไวน์นี่สบายเลยนะลุงชัย อ๋อ จ้วยกั๋นเป่า สามอัน ฮ้องใผมาเป่ากับคน ลุงชัยปึงได้ก่อ ต้องปึงนะ เออ ตอนนี้ปิดนี่ก่อนก่ะ เดี๋ยวมันลมจะออกนี่หมดอ่ะ เออ ปึง จ้วยกั๋นปึง โอ้ นี่ก็มีเบย ลุงชัยตืดก่อน ตืดก่อน ลมจะออก ลายเพมีเหรอ โอ้ ลมมาแล้วเฮ้ย เอา บ่ต้องไปตางใด จ้วยกั๋นเป่าเนี่ย เดี๋ยวได้เล่น
โอ้ จ้วยแน่ จ้วยเป่าแน่
ใส่อารมณ์แหมละ ลุงชัยนี่เป๋นคนใส่อารมณ์ เป๋นคนขี้หงุดหงิด
เออ
บ่เดียวก่ะ พ่อ เป่าบ่แต๊ ถ้าเป่าแต๊นี่เต็มแอดอะ ถ้าเป๋นผมนะ เต็มละ มาเดี๋ยวเนี่ยได้เล่นละ ถ้าเป๋นผมเนอะ
คิงมาจ้วยหาเป่าแล้วไอ้เสม แล้วมันได้ไม่ใช่ปอง
ก็เดี๋ยวมันก็ปองอะ
ปองแห่หยัง
เออ ลุงชัย เฮาต้องก้อยๆ ปึงเป๋นจังหวะ จังหวะ
โอ้
ฮู้จักกำว่าปึงเหรอ
เพราะฮะมันมีลมเป่า ลมโตดหางเป่ามันมีแล้วไอ้เสม แล้วมันไหนมันจะเต็ม มันจะปองเนี่ย
เมาก็อู้มันไปเต็มเลย ถ้าเป๋นผมนี่แล้วไปละกะ ถ้าเป๋นผมเป่านี่แล้วละ อ๋อ เอาไปจู้ปากเนี่ย มันไปแล้วใหญ่
โอ้ ปอป่ะ
โอ้ นี่อย่างไฟฉายกะ ไฟฉายกะ ฉีกพอ เอาอย่างนี้อย่างวะ
ปอ ได้หาเป่า อันเนี้ย เครื่องเป่าลม
อ๋อ นี่เครื่องเป่าลมเห็นป่ะ
เออ
เป่าใหญ่ อ๋อ เป่าแล้ว อ๋อ
คิงมาเสียบปลั๊กนะ เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว ก้อย ก้อย มันจะลุก
เนี่ย เครื่องเป่าลมอะ
อันนี้อะ
เออ
โอเค ใส่ลงไป จึ๊บ ปอแล้วกะ ไม่เข่งแล้วไปเหรอกะ
ห่าอะหยัง
เอาละ ไฟดูดเลย
ดูด ดูดต๋ายเหียเต๊อะ ต๋ายไปป๊นๆ ฮะเนี่ย
ฮาก็นึกว่าคิงจะต๋ายหื้อมันป๊นฮา เดี๋ยวนี้กลับคิงแจ้ง ฮาหื้อต๋ายไปป๊นๆ คิง ปอแล้วกะ ได้แล้วยัง
ได้ห่าหยัง ยังบ่ปองเลือก
ปองละ
ยัง
แล้ว กำเดียวก็ได้เล่นตวยกั๋นละเนาะ
ห้ามมาเล่นไอ้เสม คิงอยากเล่นก็เล่นคนเดียว
เอาอะหยังมาเล่นตั๋วอย่างนั้นน่ะ
ห้ามมาเล่น
มาเล่นตวยกั๋นเนี่ยกะ
เออ มาเล่น คิงเล่นคนเดียวคิง
กั๋วน้ำกะ มันจะเป๋นไง มันเป๋น
เออ ห้ามมาเล่น ก็บอกว่าห้ามมาเล่น
พิษสุนัขบ้ากะ เป๋นโรคพิษสุนัขบ้ากะ
ห้ามบ่ได้เป๋น แต่ว่าห้ามมาเล่น อ๋อ คิงอยากเล่นก็เล่นคนเดียวคิงเป๊อะ
เออ ต๋ามใจ๋ โอเค
เออ ห้ามมาเล่น
แล้วแต่
A few moments later.
ลุงชัย
หยัง
ไหนบอกผมว่าบ่เล่นเนี่ย
โอ้ มันน่าเล่นบ่ะ ตะเนี่ย
เออ แล้วชุดก็ใส่มาบ่ครบ
เออ
ลุงชัยต้องใส่ให้มันครบๆ กะ
ใส่หมดอะ
เออ ใส่ตวย ลงเลย
มันเตียว จะขี่มาสวมหัวหาหยัง
ใส่ลงตวยกั๋นเนี่ย
โอ้ บ่ใส่ฮะ มาลงฮะ อยู่หมดอะ
เออ กั๋วหันมา
เออ
โอเค เอาถอดเกือกกำ ลง ลง ถอดเกือก มันเปียก ถอดเกือก ถอดเกือกก่อน ถอดเกือกก่อน ระวังเดี๋ยวมันจะปิ้นคว่ำปิ้นหงายนะ เออ เดี๋ยวมันปิ้นคว่ำปิ้นหงาย ใส่เลย
แล้วกินเอาน้ำหมดนะ โอ้เนี่ย ฮะ ฮะ
ล้างหน้า
เฮ้ย ไป คนห่ายัง
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดก่อนกะ ลุงชัยก่อน ขออนุญาตเปลี่ยนชุดครับ เสียงดังลุงชัยอะ มาเพ่ลุกขึ้นก่อน ลุงชัยลุกขึ้นก่อนเลย ลุกเลย ลุกเลย ไปเยี่ยวใส่ในหั้นนะลุงชัย
ไปเยี่ยวห่าเนี่ย
เดี๋ยวรอ ลงไปเลยลุงชัย ลงได้ละ ลงละ
ลงละ
โอเค ลงเลย
มาลงละ
มาแล้ว มา
ยิงก็ลงไปแล้ว
เล่นด้วยกัน มันต้องเป๋นมวยปล้ำ
แค่นี้เลย แค่นี้
คิงจะจ๋มกะ คิงกั๋วคิงจ๋มกะ
นั่นมาจ๋ม เฮ้ย ไอ้แดง
ครับผม
เอ้ย
โอ้ย มันจะจ๋ม คิงกั๋วจ๋มกะ ใช่ครับ
แม่มากั๋ว กี้มาเต็กให้
อ๋อ เต็กก็ได้
เฮ้ย
โอ้โห เย็นสบายครับ
เย็น
เดี๋ยวปี๋ใหม่เมือง หรือว่าวันที่ 12 13 14 15 เดี๋ยวเราจะไปไว้ข้างถนน
ไปไว้ห้าอย่างก๋างถนน
ข้าง ข้าง
ห้าอย่าง
แล้วมีแหล่งน้ำไงเนี่ย เพราะว่าไว้ข้างถนน
เนี่ย
ไว้ข้างถนน
เออ ข้างถนนก่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปี๋ใหม่เมืองนะครับ
ครับ
อันนี้ทดลองก่อน
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวผมจะสั่งมาแหม 1,000 อัน เอาวางทั่วสายเจียงใหม่ละปูนเลย
ครับ
ใผจะลงเล่นก็ลงเล่น
ใผอยากเล่นก็มาเล่นได้เลย
แม่น
เนาะ
เอากี่อัน 1,000 อันนะบอ
เพราะ 1,000 อันห้าอย่าง
เอ้ย เอากี่อัน
สองสามอัน เปาะ สองสามอันเปาะ
โอเคครับผม จบการรีวิวสระน้ำเป็นที่เรียบร้อย
ครับ ม่วนครับ นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่ม เป๋นไง เย็นสบายก่อ
เย็นก่ะ
เย็นสบายดี โอเค แล้วคิงไปเยี่ยวใส่ห้องหาเนอะ
อ่ะ ไปเยี่ยวหรือยัง
ตอนแรกคิงตึงดำอย่างเงี้ย ไปได้เบ่งอย่า
เออ เปาะ